สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเป็นเช่นเคยนะครับกับ100 ล้านตัวที่2ประกายแสง NuTTy นะครับผมโอ้โห ทีมงานบอกจัดให้อีกแล้ว เราอยู่ในดีพิบัติ NoBodyX นะครับ กับอัศวินจักรกล5ดาวยังไม่5ดาวม่วงด้วยนะแต่ว่า5ดาวม่วงมันไม่เพิ่มพลังอะไรเยอะแยะหรอกแต่ว่านี่คือ100 ล้านตัวที่2นะครับหลังจากจักรพรรดิเด็กทำไป100 ล้านนี่คือ เอาอีกแล้ว อัศวินจักรกลมา100 ล้านตัวที่2ครับโอ้โหไปเดี๋ยวไปดูกันละเอียดแบบเจาะลึกเลยจะเป็นไงเชิญรับชมครับ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
มา100 ล้านตอนนี้คือพลังคือ100 100 101 ล้านเลย10147,779นะครับผมเลเวล149นะ149นี่ก็คือเป็นแค่นี้นะ เป็นแค่สมาชิกด้วยนะ ไม่ใช่ตัวจริงนะเพราะว่าหลังจากจักรพรรดิเด็กเป็นหัวหน้าทีมนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู status ก่อนตอนนี้คือ passive พิเศษ3นะครับผมแล้วก็พิเศษตรงนี้นะครับเป็นขั้น7นะครับขั้น7สายพิเศษขั้น8สายพิเศษตรงนี้ระดับพิเศษขั้น5นั่นเองนะครับผม ดู status กันไปก่อนไหม HP 51 ล้านครับโจมตี3ล้าน5นะครับ51 ล้านตรงนี้ก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่เพราะว่าจะเหมือนเดิมนะครับผมจะเพิ่มมาเป็น100 ล้านแล้วนั่นแหละครับตรงนี้นะครับ อัตรา critical 50 damage crit 187ต้านทาน44บล็อก 97.95 เลยนะโอ้โหบล็อกโคตรเยอะนะครับตรงนี้อ่ะมาดูพัฒนากันบ้างครับตรงนี้เป็นสมาชิกนะครับเลเวล149นะครับ skill ก็อัพเต็มหมดเพราะว่าเป็นสมาชิกนั่นเองนะครับปลดขีดก็ไป5ดาวแล้วก็มีเพิ่มโจมตีมา1หลอดนะครับผมแล้วก็ปลุกตื่นก็รอ5ดาวม่วงได้เลยครับแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับประวัติปลดหมดยกเว้นบริจาคชิ้นส่วนแล้วมาดูแผนทักษะกันครับใส่หัวใจเลเวล9แล้วก็ห้าวหาญเลเวล8แทงทะลุเลเวล9ครับแทงทะลุเลเวล8อีก2อันครับแล้วก็กำแพงแข็งเลเวล8นั่นเองนะครับผม ส่วนการ์ดครับอาวุธ4ดาวนะครับหูฟังจักรกลหูฟังกลศึกนะครับผมแล้วก็ตาระดับ S นะครับอัพเต็มกันไป อุปกรณ์ครับตรงนี้เป็นเซตจักรกลนะครับเพราะว่าเซตจักรกลจะทำให้ลด damage ทั้งหมดที่ได้รับ 30% และเพิ่มพลังโจมตีและ HP ของตัวเอง 10% เพราะว่า อัศวินจักรกล UR นั้นเน้น HP นั่นเองนะครับก็มาเป็น6ดาวม่วงนะครับ HP HP เปอร์เซ็นต์โจมตี HP แล้วก็เพิ่ม damage ลานประลอง 10% นะครับเคลื่อนฟื้นฟูเคลื่อนไหวนะครับก่อนเคลื่อนไหวสามารถฟื้นฟู HP ได้ 25% ของตนแล้วลด damage ลานประลองอีก 10% นั่นเองโอ้โหเสื้อเกราะก็โหดแล้วมาดูกางเกงกันบ้างครับก็เป็น HP เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ HP 2 ตรงนี้นะครับลด damage speed ต่ำนะครับ แล้วก็มาอัตรารักษา 20%กางเกงครับ โจมตีหมู่เพิ่ม damage 6%อันนี้ไม่ค่อยอะไร ระเบิด rune นะครับ แล้วก็ลด damage ทีม 10%นะครับ ต่อไปถุงมือครับ อัตราดูดเลือด 20%รับบั่นทอนทรหดครับทำให้ชำนาญไม่ย่อทอ-1นั่นเอง ดีจัดๆมาดูการ buff กันบ้างครับ สีแดงหมด 6 ดาวม่วงหมดนะครับโบนัส HP โบนัส HP HP โบนัส HP โบนัส speed โอ้โหโบนัส HP HP เปอร์เซ็นต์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 และ HP เปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้โห my god ต่อมาครับการ์ด buff เทคนิคครับ อัตรา critical 2แถว HP 2แถวลดป้องกัน 1 แถว HP เปอร์เซ็นต์โจมตีเปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์ครับโอ้โห HP จะเยอะไปไหน มาการ์ด buff ระดับ S ครับ HP ครับ เพิ่ม damage โบนัสครับ HP เพิ่ม damage โบนัสอีกแล้ว แล้วก็ HP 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 เปอร์เซ็นต์ HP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  เปอร์เซ็นต์โอ้ oh my god และนี่คืออัศวินจักรกลพี่บัต nobody X นะครับ และทีมงานไว้ปั้นไว้ให้นะครับ ตอนนี้คือจัดทีมโดยรวมเนี่ย คือพลังมันจะลดมานิดนึงนะครับผมแล้วทรัพยากรอัดไปอยู่ที่ 2 ตัวนี้แล้ว <laughs> ปกติแล้วน่าจะเป็น 590 ล้านละหรือเปล่าวะ ใช่ปะเฮ้ย นี่แหละ พลังเท่านี้แหละ 577 เดี๋ยวแบบ 600 ล้านเมื่อไหร่นะโหตัวละ100ล้านอะตัวละ100ล้านต้องมาแน่ๆโอ้โหนี่ก็แบบ มีแบบนี่ถ้าเกิดไม่ใช่ speed นี่คือแบบซอมบี้แมนน่าจะไปได้ไกลกว่านี้แต่ซอมบี้แมนต้องใส่ speed ไง speed เกมนี้ไม่ค่อยเพิ่มพลังอะไรเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็น HP แหละที่จะเพิ่มพลังเยอะนะครับผม ตอนนี้ก็มาเป็นทั้งทีมเนี่ยตอนนี้คือ 5 ดาวม่วงหมดแล้วนะยกเว้นอัศวินจักรกลนะครับผมเอาล่ะอย่าไปดูใน House กันบ้างนะครับว่าทำไมถึง 2 ตัวนี้ถึงได้พลัง100 ล้านนั่นเองนะครับจริงๆให้ดูตั้งแต่คลิปจักรพรรดิเด็กแล้วเดี๋ยวจะไปดูอัปเดตกันนิดนึงนะครับผมแล้วก็มีคนถามกันมาเยอะว่าทำไม จักรพรรดิเด็ก ไม่ใช้ core UR มาใส่ตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้ามาใส่ตรงนี้ดูจากเลเวลแล้วตรงนี้ 16 หมดนะครับมันได้ status เยอะกว่านะ ตรงนี้นะครับได้ status เยอะกว่าแล้วก็ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าเราใส่อย่างเงี้ยเราก็ชนะไฮแลนด์ได้ชนะจิน่าวูดได้นะครับผม เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องใช้ core level 10ก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณจะอยากเห็น core level 10ของจักรพรรดิเด็กนะครับผม รออีกสักนิดนึงครับรออีกสักนิดนึงทีมงานกำลังฟาร์มให้เขาบอกว่าเดือนหน้าได้แน่นอนนะครับผมเดี๋ยวมารีวิว core จักรพรรดิเด็กเลเวล10ให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับตรงนี้แต่ตอนนี้คือถ้าจัดทีมดีๆคือเราสู้ได้หมดทุกคนนะครับก็เลยยังไม่จำเป็นตอนนี้นะครับผมสำหรับ core จักรพรรดิเด็กเลเวล10นะครับส่วน figure เนี่ยยังรอตัวใหม่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็มาฐานดูดิ ก็บอกเลยว่าฐานเงินหมดนะเอาเรื่องนะ นี่น่าจะอัปเกรดเป็นฐานเงินเกือบหมดแล้วนะครับผมแล้วก็มีฐานแบบลาวานะครับ น่าจะฐานเงินหมดแล้วตรงนี้โอ้เอาเรื่องนะ เนี่ย figure พวกนี้สำคัญนะครับเพิ่มพลังอย่างละนิดอย่างละหน่อยเห็นไหมเห็นทีมงานปั้นดาวมีดาวม่วงเกือบทุกตัวนะครับดาวม่วงทุกตัวเลยแหละ โอ้ฐานเงินหมดแล้วนะครับเอาเรื่องอยู่นะครับดาวม่วงก็สำคัญเพราะว่ามันจะมีเกี่ยวกับเรื่อง plan ด้วยเรื่องเป้าหมายด้วยนะครับมันจะเพิ่มพลังได้เยอะอยู่นะครับผมก็ลองเอาไปดูกันนะครับพอดูเอาก็ได้นะครับมาดู ค่ายรบครับตอนนี้อัปเดตไปถึงไหนแล้วค่ายรบมี2ค่ายนะตอนนี้ค่ายรบมี2ค่ายนะครับก็จะมีด้านหลัง2ตัวตำแหน่ง4กับตำแหน่ง6นะครับผมแล้วก็ตำแหน่ง1กับตำแหน่ง3นะครับใช้อะไรบ้างเนี่ย มันดูได้ป่าวะ ตอนนี้คืออ๋อนี่ดูตรงนี้ถ้าค่ายลบ1นะครับต้าน critical 7.04% แล้วก็ต้านทาน 4% นะครับสำหรับ2ตัว damage เนาะถ้าค่ายลบ2เนี่ยจะเพิ่ม HP กับโจมตีนะจะให้กับแถวหน้า2ตัวก็คือจักรพรรดิเด็กกับอัศวินจักรกลพอดีที่ต้องใช้ HP พอดีนะครับผมอันนี้คือค่ายลบนะ อ่ะต่อมาเป็น rune ครับ rune อันนี้เกาะนี่เลเวล5นะครับผมก็บอกได้เลยว่า7ดาวหมดแล้วนะครับผมตรงนี้ก็คมแฝกก็เลเวล5 7ดาวหมดแล้วนะครับ สนามแรงบิดแบบใหม่นะครับเป็น2ดาวเลเวล4นะครับผมแล้วก็7ดาวหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็หัวใจ5ดาวนะครับเลเวล4 7ดาวหมดแล้วด้วยโอ้โหเอาเรื่อง วายุคืนชีพครับก็จะมี4ดาวบ้าง6ดาวบ้าง5ดาวบ้างนะครับผมเลเวล4นะครับรออัปเดตต่อไปแล้วก็คมดาบทะลวงครับตรงนี้เลเวล4เหมือนกันแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะ เกิน4ดาวหมดแล้วตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะโหดเลยทีเดียวเชียวนะครับพลัง rune ทั้งหมดก็ตามนี้เลย ลองมานับดูกันโคตรโหด กลยุทธ์ครับกลยุทธ์ว่าใส่อะไรบ้างนะครับตรงนี้ก็ตอนนี้เอาฮีโร่ไปใส่ speed ไปก่อนนะครับเอาฮีโร่ได้เปิดก่อนก็จะดีมากสำหรับ meta นี้ครับว่าจะมีทั้งซอมบี้แมนกับอัศวินจักรกลแล้วก็ฟูบุกิด้วยนะครับฟูบุกิต้องเปิดก่อนนะครับณจังหวะนี้ก็จะมีโจมตีครับแล้วก็สุดไวนะครับปีศาจนี่ก็จะเป็นสาหัสแนวแน่อาวุธก็จะเป็นเลือดเย็นห้ามขยับนะครับต่อสู้ก็จะเป็นสูญเสียกระโยชน์นะครับเทคนิคก็จะเป็นรักษาและรบพิฆาตพลังครับก็จะเป็นป้องกันตัวแล้วก็สนับสนุนนั่นเองนะครับผม อย่างอื่นก็น่าจะเคยเห็นกันมาหมดแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลองดูเขตศึกโดนในที่สุดแล้วกันว่าวันนี้เป็นต้านทานตัวละครเพิ่มขึ้นอีก 50% โอ้โหเพิ่มให้กับอัศวินจักรกลไปอีกนะครับผมมาดู โจมตีสักคนหนึ่งก่อนละกันมาเริ่มเลยนะครับ รีวิวมาเยอะขนาดนี้แล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ไปกันเยอะๆด้วยนะครับผมว่า100 ล้าน2ตัวไม่มีใครมีครับตอนนี้บอกเลยว่าไม่มีใครมีครับในเซิร์ฟ4แน่นอน แล้วอนาคตนี่มา100 ล้านทุกตัวนี่บอกเลยว่า600 ล้านต้องมาเห็นให้เห็นแล้วล่ะแต่ซอมบี้แมนน่าจะยากหน่อยเพราะซอมบี้แมนจะไม่90 ล้านนะ ตัว speed เนี่ยอย่าไปหวัง100 ล้านตอนนี้ หวังตัว damage กับตัวแทงก่อน แล้ว X Burner Air สุดยอดยัดหน้ามาจังหวะนี้ครับ ฝั่งตรงข้ามมีอัศวินจักรกลด้วยนะ เดี๋ยวรอดูกันว่าเขาจะปาดเราเข้าหรือเปล่า จิโกโยจีครับ ไปครับพายุขึ้นนรกครับ จังหวะนี้ระเบิดแล้วหายหมดแน่นอนครับ โลหายบอกเลยว่าอัศวินจักรกลอาจจะไม่ต้องถึงมืออัศวินจักรกลครับ ตรงนี้ก็หายหมดแล้วครับ เจอโจมตีหมู่ 2 ตัวเข้าไปครับ แต่อัศวินจักรกลเกิดขึ้นมาเป็น transform silver ปาดมาตรงนี้ครับ รับแรงกระแทกไหวครับ แล้วจักรพรรดิเด็กอย่าลืมนะจักรพรรดิเด็ก ID นี้ก็100 ล้านนะครับ ถ้าใครยังไม่ไปดูของสวมใส่ไปดูคลิปย้อนหลังกันได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครดูคลิปจักรพรรดิเด็กแล้วมาดูคลิปนี้นะครับ แชร์กันต่อด้วยนะครับว่า อุ้ย100 ล้าน 2 ตัวแล้ว แล้วจริงๆอ่ะ100 ล้านตั้งแต่วันจันทร์แล้วด้วยนะ อันนี้คลิปผมจะลงวันเสาร์นะ เพราะว่าสล็อตมันเต็มนะครับ สล็อตมันเต็มเพราะว่าเราต้องให้เห็นพัฒนาการของ ID นี้ไปก่อนนะครับผม แล้วก็ถามว่า ทีมงาน พี่บัตยังเป็นเจ้าของ ID นี้อยู่ไหมผมมองว่ายังเป็นอยู่นะ แล้วก็มีทีมงานคอยช่วยเล่นนะครับ แล้วก็ผมก็อัดคลิปให้พี่บัตสามารถรับชมคลิป แล้วก็เห็นการพัฒนาการของ ID นี้ต่อไปได้ แล้วก็win-win ทุกฝ่ายนะครับผมก็ ID นี้ก็ไม่ถูกโดนเลิก แล้วก็มีคนปั้นต่อมีคนสานต่อ แล้วก็มีคนอัดคลิปให้ดูด้วยนะครับผมแล้วทุกคนก็จะได้เห็นพัฒนาการของ ID นี้ต่อไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับผมเป็นไง นะครับและอยากเห็นจัดเต็มนะครับ วันอาทิตย์นะครับ อันนี้ลงวันเสาร์นะ วันอาทิตย์มาเชียร์ศึกดวลกันเขตไร้ที่สุด เขตศึกดวลไร้ที่สุด ประจำสัปดาห์ที่เป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับ ว่าจะสามารถเอาชนะ ทั้งหรือ เรียกได้ว่าทั้งจีน่าวุ้นแล้วก็ไฮแลนด์นะครับ ได้หรือไม่นะครับ เราจะ ครองแชมป์ต่อไปได้หรือเปล่าว่าเอาใจช่วยกันด้วยนะครับ ในไลฟ์นะครับ ตรงนี้ก็ ดูดิ ดูความแข็งแกร่งนี่ฮะ คือแบบบอกได้เลยว่าตีไม่เข้านะครับผม แล้วเรียกว่าสุดทุกตัว เดี๋ยวรอพวกเดือนหน้าๆต่อไปนะครับราชาใต้ดิน ไม่พอมีอะไรอีก มีด้วงโอ้โหด้วงพี่บัตก็บอกว่าจะจัดเต็มเหมือนกันเพราะว่าด้วงพี่บัตชอบมาก มีกาโร่อีกนะฮะ โอ้พิกก๊อตอีกนะฮะลองรอดูครับ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กด subscribe แชร์กันไปเยอะให้โลกรู้ว่า เมืองไทยมีดีตรงนี้เซิร์ฟ4อันดับ1ของเซิร์ฟนะครับผม100 ล้าน 2 ตัวมาจุติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆครับ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ